โอ้โห นี่พามาออกงานเลยอั้นไว้ก่อนนะเนี่ย
นี่ขายแค่สองหมื่นห้านะเว้ย
โอ้ก็ถูกเลย
สองหมื่นห้าไม่ก็ค่าตัวมันอยู่แล้วไงเอาไปดิ
เอาไปให้เอาไปให้แบบสร้างภาพเหรอ
ใช้สร้างภาพเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ให้วอร์มเฉย เห็นไหมเป๊ะเลยนี่เราไปดูเราไปดูหน้านี้แล้วเราเราไปดูหน้านี้กันแล้วเขาก็มีตัวนี้ด้วย
อืม
หกแปดเนี่ยหกแปดด้วยไม่ใช่หกไม่ใช่หกเก้าด้วย
อืม
ธรรมดาจะเป็นหกเก้าไฟจะอยู่ข้างหน้าไฟข้างล่างน่าจะอยู่ข้างหน้าเป็นเหลี่ยมๆเป็นเส้นบวกอยู่ตรงกลางใช่
อ่าที่มีเป็นเส้น อันนั้นหกเก้า
แต่ถ้าหกแปดไฟอยู่ตรงมุม เอา เปิดดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เพชรพายกล้อนะครับ รายการพี่ไม่ใช่เหรอ
อ่าให้มึงคุยมั่งไงนานๆมึงออกมาที
วันนี้พวกเรานะฮะเพชรพายกล้อเนี่ย
กูจะพาไปไหน
พี่จะพาไปชลบุรี พี่พี่จะพาไปหรือผมกำลังจะพาไป
บางบางแสน ไม่ใช่ให้ยัดพาไปบางแสน
อ่าบางแสน
กาแล็กซี่
อ่าซัมซุงกาแล็กซี่เราใช้ตัวนี้ถ่าย
กาแล็กซี่เอาอบนวดอายัดชอบไป
นานมาแล้วไม่ได้ไปแล้ว
<laughs>
ก็จะไปบางแสน
เอาเป็นมึงถามแล้วกูตอบดีกว่า
อ่า
มึงถามกูดีกว่า
พี่จะพาผมไปบางแสนทำไม
ไป
ไปซื้อครก
บางแสนไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวชายหาด ไม่ใช่บางแสนเดี๋ยวจะวันนี้จะพาไปดูรถเมกัน
อ่าฮะ
ของรุ่นพี่ท่านหนึ่งที่เขาแบบ เขามี รุ่นเดียวกับไอ้ยัดเนี้ย คันหนึ่ง
อ่า จี ที โอ แล้วกันอ่า จีทีโอ
อ่ะ GTO ปีหกแปดปีเดียวกับมึงเลยแต่ของเขาสีน้ำเงิน
อ่า
คือคันเนี้ยตอนเขาทำอ่ะกูก็ทำเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เคยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวเสร็จอ่ะจะมาจอดถ่ายรูปคู่กัน
เย
อะไรป็ระมาณนี้แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปจอดคู่กันสักทีนึง
ด อ่าฮะ อ่าฮะ
จนมาเป็นของมึงเนี่ยรถมันพอมึงซื้อรถกูไปเนี่ยแล้วพอเนี่ยพอทำรายการใช่ไหมเลยนัดจะจะเอารถก็เลยจะทำตามโปรเจกต์เดิมคือว่าจะเอารถไปถ่ายรูปกับรถเขาไปจอดถ่ายรูปคู่กันก็เลยเรียกมึงมาด้วยแค่นั้นแหละ
ครับ อ๋อ ดีพี่ผมว่าจะได้ไปแบบ ไปถามเขาด้วยเผื่อเขามีอะไรอะไรที่เหลือที่ทิ้งบ้าง
เขามีแหละแต่ก็ แต่ก็มึงต้องลองคุยอ่ะ
อ่า
เพราะว่ารถเขาอ่ะตอนเขา restore อ่ะ
ครับ
เขาเปลี่ยนของเยอะมาก
พี่จะพาไปดู GTO คันรุ่นเดียวกัน
อันนี้ แล้วเขาก็จะมี GTO เปิดประทุน
อ่า
ปีเจ็ดสิบ GTO The Judge เลย
อ่า
คันนี้เป็นรถรถแบบ ถ้าเทียบแบบว่าระดับการทำเนี่ยนะ ระดับแบบว่า
พี่บอกอยู่อยู่
ประกวด
museum ได้เลยอ่ะ
ใช่ประกวดแบบจอดประกวดได้เลยอ่ะคันนี้ และเป็นรถ GTO The Judge ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
เราใช้คำนี้ได้ไหมแบบแท้
แท้คันนี้แท้อยู่แล้ว
แท้
แล้วก็
คือแท้เป็นเดจักแบบไม่ได้แปลงหรืออะไรเป็นตั้งแต่นี่เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นทำไม่ใช่ GTO มาทำอ่ะ
ครับ
เป็น The Judge มาจากมาจากโรงงานเลยคันนี้
ครับ
คันนี้แจ๋วมาก
อเมริกายังหายาก
ประวัติประวัติดีมากเพราะว่ารู้สึกว่า
ประวัติเจ้าของรถ
ประวัติรถสิ
อ๋อ
เพราะว่ารถคันนี้เหมือนญาติเขาเองอ่ะ เอาเข้ามาจากอเมริกา แล้วก็จอดทิ้งไว้อะไรประมาณนี้แล้วก็
อ๋อ
เหมือนน้าเหมือนเป็นรู้สึกเป็นอาเขาหรือมันเรื่องคุยกันอ่ะก็เหมือนเป็นญาติคุยกันอ่ะเอาชอบรถอเมริกันเหรอ
ครับ ครับพี่
เอาสิเดี๋ยวอาขายให้บาทหนึ่งเลยประมาณนี้
จริงปะเนี่ย
ใช่รู้สึก
ทำไมพี่ไม่ขายให้ผมบาทหนึ่งบ้างอ่ะ
มัน อันนั้นมันมันไม่ได้มึงไปดูบ้านเขาด้วยมึงไปดูบ้านเขากับบ้านเราด้วยมันคนละเรื่องกัน
คือ คือคนในแบบอ่า ตระกูลเดียวกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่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 เขาเป็น
อาหลาน
อ่า
เป็นญาติกันน่ะเออเป็น
เดียวกันอ่ะ
เขา
ญาติเป็นญาติกันทางไหนกูก็จำไม่ได้นะมันเรื่องมันเก่าแล้วอ่ะแต่ก็จะ
เขาก็ซื้อขายกันแบบเพื่อแก้เคล็ดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
ใช่ใช่เขาประมาณว่าแบบว่ารถพวกนี้เขาไม่ให้ฟรีกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขายให้บาทหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไปขอซื้อเขาสองบาทได้ไหม
แต่กูว่ารู้สึกว่าตอนเขาเขาเอามาเนี่ยรถเขาสวยมากอยู่แล้วนะ
ครับ
เขาเอามันรื้อ restore เนี่ย
ครับ
เขาหมดอีกเป็นล้านนะเพราะเขาทำแบบ โหสวยมากจริงๆคันนี้
ทำเก็บ
ใช่
ก็ตีไปแล้วกันว่าแต่ก็ไม่แน่ใจก็ตีไปก่อนว่าคันเดียวอ่ะในไทยน่าจะมีคันเดียว
ใช่ ไม่ใช่แต่ถ้าถ้าเทียบที่ว่าเป็น เป็นเป็นจัดด้วยอ่ะมีคันเดียวแน่นอน
อ่า
คันอื่นต่อให้มีเป็นรุ่นนี้เป็นประทุนก็ไม่ใช่จัดเข้าใจป่ะก็เป็นแบบก็อาจจะเป็น เป็น เลอมังประทุนหรือเป็นอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป คันนี้แท้ของ
อันนี้ไปดูที่บ้านเขาเลยใช่ไหมพี่
กูยังไม่รู้เลยเขาส่ง location มาให้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปวันเนี้ย มีนัดเจอ พรรคพวกอีกสองคัน
อ่า
ไอ คุณตั้มไฟเบิร์ด กับ พี่รัฐคาเมโลหกเก้า
เย้
ก็คือพอเขารู้ว่าเราจะไปเขาก็เฮ้ยไปด้วยอยากขับรถเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาขับมาเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เขานั่งรถเมล์มามั้งยัด เออเขานั่งรถทัวร์มาเดี๋ยวมันรับรับนับแล้วเขาที่ที่ขนส่งนะ
พอไปจริงๆเขาอาจจะขับยาริสกันมาก็ได้
ขับเมกันมาเนี่ย
เอาได้ข่าวว่าจะทำรายการลูก เห็นว่าแววลูกคนไหน
เฮ้ย
ลูกคนไหน
มีคนเดียว
อ๋อมีคนเดียว
มีคนเดียวไดมอนด์
ผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชายนั้นอยู่กับอีกเมียหนึ่ง
อ๋อ
พอใจยัง
ทำรายการอะไรนะพี่
ทำรายการแบบ ก็คือไดมอนด์ไปไปกินข้าวร้านไหนก็จะถ่ายเขาอะไรประมาณนี้แต่ว่าให้เขาประมาณว่าเป็นแต่เป็นไม่ใช่รายการเขาทันทีเดียวเราก็แบบว่า
อ่าก็คือ
ตัวดำเนินรายการตัวหลักเป็นเขา
อ่า
มากกว่า ก็เกี่ยวกับเรื่องกินเกี่ยวกับเรื่องกิน
คือ ไปปล่อยบ้านสงเคราะห์อะไรอย่างนี้แล้วก็ให้ใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้
คือให้ไดมอนด์ออกไปหากินเองนอกบ้านและให้กล้องไปถ่าย
ได้
ก็คือความจริงก็แบบไปกินไปกินข้าวร้านไหนแล้วก็ไดมอนด์กินเมนูอะไรเพราะว่าเขาต้องกินเมนูพิเศษกว่าชาวบ้านเพราะเขาก็ต้องกินแบบไม่เผ็ดไงเพราะเขาเป็นเด็กใช่ไหมล่ะก็คือสำหรับ
ครับ อ๋อ
ครอบครัวมากกว่าครอบครัวอื่นที่แบบที่มีลูกอ่ะก็คือว่าโอเคไปกินร้านนี้ก็กินได้เพราะว่ามันมีเมนูสำหรับเด็กอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ อ่าอ่ามี รายการเด็กอันหนึ่งก็ดังมากๆเลยโอ้โห
อ๋อเคยดูอยู่
อ่า
เบบี้คีน ไอ้สัสกูเข้าไปดูไปดูไว้ว่าเอ้ยรายการเด็กมันทำไงวะกูกดเข้าไปดูช่องเบบี้คีน อัปเดตล่าสุดเท่าไหร่แล้วป่ะปีที่แล้ว กูกูเลยคิดเลยไอ้สัสแม่งเลิกทำแล้วแน่เลยไอ้เหี้ย ปีที่แล้ว
มันเป็นแบบทำตามใจฉัน
มันหาเงินไม่ได้ใช่ไหมพี่ยักษ์
โอ้ย
หาได้พี่
หาได้
เออ
ยอดวิวอันหนึ่งแม่งสามสี่สามสี่แสนนะเว้ยคลิปนึงอ่ะกูดูดูนะไม่เหมือนไอ้คีเล่นของเล่นนะเหมือนมึง
ได้ครับ
เหมือนมึงเล่นของเล่น
ก็ ตอนเด็กๆไม่มีพี่พอมาก็
โอ้เล่นเล่นใหญ่เลยกูเห็น
ก็โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวก็ เดินทางกันก่อน เดินทางกันก่อน
เดินทางอย่าเดี๋ยวหันกล้องมาให้เขาดูทางนู้นไหมล่ะ ว่าเราขับเนี่ยจากกรุงเทพบางแสนต้องมีประมาณหกชั่วโมงนะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นเป็นซุปเปอร์ Google แบบให้เห็นแล้วกันเราวิ่งเป็นชนพักไงแล้วกัน
คือนี่เกาะซ้ายตลอดทางนะ
ใช่
นี่ถ้าเกิดผ่านบึงน้ำนี่ผ่านไม่ได้นะ
ทำไมพี่
เต่าวิ่งขึ้นมากัดยางนะ
มันค่อยๆขับ รถมันก็แบบค่อยๆทำอยู่
รถมันขับดีอยู่
เจ้าของเก่าไม่ดูแล เลยมาเลย
คุณอุ้ยมานี่ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินมานี่มานี่
อ่า ครับ
เอ้ยคุยธรรมดาเอ้ยเดี๋ยวได้ได้
มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่นี่เนี่ยไอ้ยัดด้วยไอ้ยัดด้วย
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้คือโปรเจกต์อะคือ
ร้อนไหม
คันนี้
เดี๋ยวกลับด้าน
เออ
รถรถ
ให้
รถของคุณอุ้ยเนี่ยคันนี้บอล
อืม
อุ๋ยอุ๋ยครับ
ไอ้คุณอุ๋ยเนี่ยที่คันนี้ทำพร้อมๆกันนะคือจังหวะทำอะก็คือเขาก็ทำเราก็ทำอะสองคันนี้แล้วเคยคุยกันไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเสร็จอะอยากจะเอามาจอดถ่ายรูปคู่กัน
อืม
อะไรประมาณนี้คือวันนี้ก็เพิ่งจะได้มาจอดเนี่ยแหละเดี๋ยวมาคุยกันว่าคันนี้คือไอ้คันนี้เคยคุยไปแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันคันนี้ว่าที่มามายังไงอะไรเงี้ยพี่คันคันคันนี้เริ่มมายังไงบ้างพี่
ก็สมัยนั้นยังเป็นยังเป็นบอร์ดเอ่อ Muscle Car Thailand เนาะ
ไทยอเมริกัน อ่าไทยอเมริกัน muscle car Thailand ยังเป็นเว็บไซต์
เออมันจะมีของเว็บไซต์อยู่
ยังเป็นเว็บไซต์ยังไม่เป็น
จริงๆเรื่องนี้มันต่อที่มึงเอาลูกขึ้นมาตอนนั้นเลยไหม ตกไอ้หลังคาคันเดียวคันนั้นเลยใช่ไหม
ก็คือคันนั้นแหละ คันนั้นแหละมันมีอยู่คันเดียวที่เป็น
แล้วคุณอุ๋ยก็ไปเอามา
ใช่
ใช่
อื
ซื้อมาคือจะเป็นคันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าเมื่อก่อนนะ
ม
อ่า
ตอนไปซื้อตอนนั้นผมก็เคยเล็งนะว่าผมจะซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่า
อืม
แต่คือตอนนั้นซื้อพูดจริงว่าสภาพนั้นผมซื้อไม่ไหวจริงๆก็เลยถอนตัวไป แล้วก็คนนี้ไปซื้อมาปั้น
ครับ
นี่มันดูมาปั้นเป็น
มาถึงจากตอนที่เพชรดูนี่แล้วคุณอุ๋ยนานแล้วก็คุณอุ๋ยไปซื้อมานะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็น่าจะมันขายอยู่ใช่มันขายอยู่ไม่
น่าจะใกล้ๆกันแหละเพราะว่ามัน
เพราะยัง
นานหรอก
เออ
เป็นเว็บไซต์อยู่เลยเนาะ
ใช่ยังขายอยู่ไม่นานหรอกมันก่อนจะมี
ใช่
Facebook ก่อนจะมีเพจอะไรอย่างนี้อีกอ่ะคือไปดูวันแรกนี่โดนเลยเหรอ
ไปดูวันแรกก็ก็ซื้อเลย
เอาเลยเพราะมันมันก็ไม่มีคันอื่นให้เลือกเนอะ body เนี้ย
เออ เออมันมันมันไม่มี มันไม่มีให้เออมันไม่มี choice
มันไม่มี choice ตัวอื่นเนาะ แล้วซื้อมาเป็นไงครับทำเยอะไหม
ก็ทำทำเยอะเหมือนกันนะเพราะว่า body ก็ผุเยอะคาก็ยุบลงไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วหลังคานั้นทำไงครับอันเนี้ยสัตว์เราต้องสั่งหัวหลังคามาใหม่
ต้องสั่งเออต้องสั่งตัดมา
ตัดหัวตัดหลังคามาใหม่จากเมืองนอกมามาใส่ใช่ไหมถึงจะเป็นทรง
อืมอืมใช่ใช่ ใช่ ใช่
เพราะคันนั้นน่ะพูดจริงว่าหัวมัน
ครับ
หัวมันยุบไปเป็นแอ่งเลยนะ
ครับ
แต่ทำกลับมาได้สภาพนี้คิดดูดิบอลมัน
โคตรสุดยอด
แต่สั่งแต่สั่งของเยอะใช่ไหมครับ
สั่งเยอะสั่งเยอะเขาโชคดีเขาของเขาเยอะฮะอเมริกา
เหมือน
แต่อย่างนั้นอเมริกันคือเราจะสามารถสั่งของได้อยู่เนอะ
ของเขาเยอะ
เหมือนรถได้เกิดใหม่พี่
เออ
เหมือนเกิดใหม่เลยอ่ะใหม่เลยอะ
อันนี้คือคือเขาทำคือคันนี้มันเป็น pontiac GTO ปีหกแปดแท้เลยแล้วก็เขามา restore มาเป็น GTO อีกทีหนึ่งเฉยๆอะมามา restore คือแบบอาจจะไม่ได้ประเคนของแต่งเขาอะไรเข้าไปเยอะๆแต่คือ restore ให้มันเป็น
ทำ
GTO เดิมๆสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำนานไหมครับ
อ่าไหมครับ
ประมาณสามสี่ปีฮะ
อื
สามสี่ปี
บอกว่าเติมน้ำมัน
อู่ที่ทำให้นี่ที่บางนาใช่ไหมครับ
บางนาครับ
พิพิธภัณฑ์คุณครูใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อู่นี้สุดมากเลยทำ
แล้วก็เครื่องก็ทำที่พี่พงษ์
เครื่องช่างหงดูไหมดูเครื่องกันดีกว่าไหม
อ่าลองดูเครื่องลองดูเครื่อง
อ๋อพอนี้เครื่องเดิม
ไม่ใช่คือคันเนี้ย
เครื่องบล็อกเดิมแต่ว่าก็คือมี
เขา
เอา
แต่งบ้างนิดหน่อยอะไร
เขาเขาได้เครื่องจากตอนที่รถเป็นซากเขาได้เครื่องมาด้วย
อ่าเอามาบิว
ซึ่งมันเป็นเครื่อง pontiac สี่ศูนย์ศูนย์แท้ เนี่ยแต่เขาก็มา restore แล้วก็ แต่งใหม่ ฝาเป็น Edelbrock
อืม
ฝามิเนียมฝาซิ่ง
กอง เค หนึ่ง เอ็น นี่เอเดอร์บอกอยู่ไหนอ๋อไอ้นู่น
ไม่มันเป็นทั้งก้อนนี้เลยนะ
เห็นแล้ว นี่ไงเห็นแล้ว
ทั้งก้อนมีเนียมเนี้ย
อืมนี่นี่อย่างนี้ด้วย
นี่ทั้งก้อนเนี้ยคือเป็นของซิ่งหมดเลยอะ คือตอนเขาซื้อรถ คันนั้นได้เขาได้เป็นรถด้วยแล้วเขาได้ได้เครื่องมาด้วยโชคดีมาก
โชคดี
คือชุดหัวเป็นของซิ่งอะนะ
ใช่
ใช่แต่ก็คือเอามาเอามาเอามาบิ้วใหม่อะนะ แต่ก็อย่างน้อยก็ได้พื้นฐานเครื่องมาเนอะ
body เครื่องประมาณสามปีครับ
สามสี่ปีสามสี่ปี
สามสี่ปี
อืม
ก็จะเสร็จสมบูรณ์
แต่เสร็จก็เติมมาปีละครั้ง
ครั้งสองครั้งเต็มที่ <laughs> ขับรถก็เนี่ยไปซื้อของเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนนี้ถ้าที่ดูปีหมายถึงแบบ body ยุคหกแปดหกเก้าอย่างเงี้ยก็ก็ยังไม่เจอคันอื่นเนาะ
เออไม่เจอคันอื่น
ก็ยังเห็นกันอยู่สองคันเนี้ย
ก็น่าจะมีซ่อนๆอยู่มั้งไม่รู้
ผมเคยผมเคยเจอนะแต่ก็ เจอก่อนจะซื้อคันนี้อีกแต่ว่าอยู่ตรงลำลูกกาครับ
ครับ
เป็นร้านขายของเก่าอยู่ตรงโค้งแต่ว่าผมเจอก่อนจะน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพอีกแล้วก็หลังจากน้ำท่วมผมก็เคยไปขอซื้อเขาก็ไม่ขายนะ
อืมอืม
จนสุดท้ายเขาย้ายที่ไปก็หายไปครับก็อย่างนี้แหละเป็นเป็นเรือมังสองประตูอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเหมือนรื้อทำสีไว้ทั้งคันเลยแล้วก็
หายไปเลย อืม ครับ
แล้วก็หายไปแล้ว
ครับ
ซึ่งดูจากทรงคงไม่มีอีกถ้าจะมีก็อีกนานกว่าจะออกมาครับไม่เห็นเลยไม่มีแววเลยยิ่งไม่ใช่คนในวงด้วยครับ
เออ
ภายในก็แบบ feel แบบเรียบร้อยสวย อะไร ละเอียดเรียบร้อย
ใช่คลิปแบบโอ้โห
มาเดี๋ยวมีอีกสองคันเดี๋ยวเราพาเดินไปดูอีกสองคัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดู มัดแตงหกเจ็ด
ใช่
อ๋อหกเจ็ดตรงนี้มันแหลมแหลมแล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นพวกหกหกมันจะทู่ๆหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
คัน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 นี้คันนี้รถ
อืมครับ
รถ
คันนี้เป็นรถเดิมคุณพ่อ
รถของที่บ้านเลย
ของที่บ้านเลยคุณพ่อก็แล้วก็ก็ขายไป ขายไปเมื่อประมาณ สามสิบปีที่แล้ว
อ๋อแล้วตามกลับมาได้คันเดิม
เคยขายไปแล้ว
ใช่แล้วก็ตามกลับมาได้
หมายถึงเราเรารู้ว่า
หลังจากนั้นยี่สิบปีก็เนี่ยตามกลับมาได้
ไม่ถึงเรารู้ว่าใครซื้อไปอย่างนี้เหรอ
ผมไม่ทราบ
แล้ว
เป็นดวงมาก
อ้าวแล้วได้มาได้ไง
คือคือตอนแรกอ่ะ ซื้อซื้อปีหกเจ็ดมาคันหนึ่ง จะมาทำเซอร์ไพรส์คุณพ่อวันเกิด
อ๋อบังเอิญบังเอิญซื้อจะมาเซอร์ไพรส์พ่ออย่างนี้
เออเออแล้วก็ไปทำที่อู่สีพี่โก้เนี่ยแหละ
ฮะ
แล้วเขาก็แล้วก็คุยคุยกันนะนะ ก็บอกเออรถคันนี้แบบมีมี option ยังไงเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่าพอรถพอรถมาพอรถอเมริกันเขาจะชอบมี
อ่า
option แต่ละคันไม่ค่อยเหมือนกันแล้วแต่สั่ง
เออเออใช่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 พี่โก้เขาบอกเออ เฮ้ยคุ้นๆนะเหมือนเหมือนเคยเห็นผ่านผ่านตาอยู่ ก็เลยพาไปปรากฏว่าใช่จริงๆรถเก่าของพ่อใช่มียังมีมีชื่อพ่ออยู่ในทะเบียนอะไรเงี้ยฮะ
อ่า เป็นรถของรถเก่าของพ่อเลย อ๋อก็เลยซื้อกลับมารี โอ้โห ได้ story สุดๆเลยอ่ะ
เท่ได้กลับคืนมาด้วยอ่ะ ขายไปนานแล้วด้วย
เออ
แล้วตอนตอนไปได้มาเป็นไงโทรมไหม หรือไม่เท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ก็ยังยังโอเคเพราะเขายังใช้เขายังใช้อยู่
ก็คือ restore ง่าย โอ้ถ้าเกิดผ่านเคสนั้นมาแล้วอันนี้พวกนี้ที่เหลือขนมแล้วเนอะ
เออ
โอ้โห
เออ
นี่อันนั้น
นี่ไงได้ story ด้วย
อ่ะ
อันนี้ก็สีสีเดิมเขาก็เป็น midnight midnight blue แล้วก็หลังคาขาว
หมายถึงสีตามเพจตามอะไรมันเลยอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เป็น midnight blue หลังคาขาวแล้วก็แต่ว่าตรงแต่ว่าคาดคาดตรงเนี้ยเมื่อก่อนพ่อเขาเป็นคนทำเอง
หลังคาเขาเรียกอะไรนะไวนิลหรืออะไร ก็ทำให้เหมือนของตอนที่อยู่กับพ่อเลยว่างั้นเถอะ
ก็ทำให้เหมือนตอนพ่อทำใช่ใช่
คือตอนแรกที่ไปซื้อเนี่ยกะแค่ว่าแค่เป็นรถมาแต่งให้คุณพ่อเฉยๆ
เออ เออ
โอ้โห โคตรแจ๋วเลย
แล้วคันนั้นก็ขายไปแล้ว เคยไม่ก็อีกปกติ
โอ้โห ต้องลองแล้วโคตร
นะ
เนี่ยที่ที่บอกว่าเออ รถ
อ่าอ่าแล้วเอา option
ค่อนข้าง unique นิดนึงก็คือ option แบบมี มีคอนโซลกลาง
คือถ้าเกิดเป็นบางทีก็เขาจะไม่มี
ไม่มีอ่าแล้วก็มีมีคอนโซลข้างบนอะไรเงี้ยฮะเนี่ย
ก็แล้ว option สั่งเพิ่ม
overhead console
อ๋อเห็นไหม
อ่ามี overhead มี floor console แล้วก็เบาะเป็นแบบเป็น bucket seat อย่างนี้
หลังมันจะแข็ง
อ่าหลังแข็ง
มันจะเป็นเบาะหลังแข็ง
มันดูล้ำไปเลยล้ำไปเลย
คือออป option พวกนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเวลาซื้อรถมาก่อนอ่ะเขาจะมีให้ add เพิ่มหรือสั่งพิเศษได้อะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่มเพิ่มตังค์ไป ซึ่งแต่ละคันมันเวลาคนมัน add ไปก็คนแต่ละคนมันก็สั่งไม่เหมือนกันอ่ะมันก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคันขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อืม
นี่ตรงหลังคาเท่ดีนะ
คอนโซลข้างบนใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันอ๋ออันนี้ที่เครื่องเดิม
ไม่ใช่เครื่องเดิมฮะเครื่องเดิมมันถูกเปลี่ยนไปนาน
อ่าอ่า ไม่เป็นไรอันนี้เครื่องเราไม่ต้องเล็งเราจะไปเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่ง story เด็ดเหมือนกันคันนี้ มา
อ่า
นะครับ
เออ
ทำคันไหนก่อนคันนี้ใช่ไหม
ก็เป็นเนี่ยคันเนี้ยทำคู่กันเลยไล่ๆกัน
อืม
สองคันเนี้ย
มาคันนี้ pontiac
อืม
อ่า
จี ที โอ The Judge ปีเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ปีเจ็ดสิบคันนี้ที่มายังไงครับมาได้มาได้ไง
คันนี้เป็นรถของคุณลุงรถเก่าคุณลุง
รถเก่าคุณลุงที่เขาเขาซื้อในนี้หรือเขาเอาเข้า
ใช่ เขาซื้อซื้อที่อเมริกา
ซื้อที่อเมริกาแล้วเขาเอาเข้ามา
แล้วเอาเข้ามา
โอ้โห ก็รถของญาติญาติกันเลยว่างั้นเถอะ
ญาติกันใช่
แล้วก็เขารู้ว่าเราชอบ
เขารู้ว่าเขารู้ว่าเราชอบแล้วเขาก็ เขาคงเบื่อแล้วมั้ง
ความจริงเขาก็ใช้อยู่
เขาก็จอดเลยเขา
เดี๋ยวเขาจอดทิ้งไว้
ไม่ไม่เขาจอดเขาจอดที่บ้านจอดแบบขึ้นขาไว้อะไม่ได้ขับแล้วก็ถามว่าเออจะเอาไหมอะไรเงี้ยบอกแน่ใจเหรอ
แต่ไม่ได้ขับ อ๋อฮะ
บอกจะจะขายเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
เขาก็ขายให้บาทหนึ่ง
เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งบาทถ้วน
ตอนนี้ผมให้สองบาท
ไม่ทันแล้วยักษ์
โอ้โหบาทหนึ่ง
ตอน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 ที่เขาขึ้นขาวที่อะไรไว้อะรถมันก็ไม่ได้โทรมเลย
ก็ขึ้นสามขาไม่ได้ไม่ได้โทรมเลยเพราะนี่
ไม่ได้โทรมเลย
เบาะข้างในนี่คือเบาะเดิมนะฮะเนี่ย
แค่เช็ดทำความสะอาดแค่นั้นเองเนาะ
อ่าหนังคือหนังเดิมอยู่
เป็นไงนี่ GTO เดือดจัด เปิดประทุนแท้ปีเจ็ดศูนย์ บาทเดียวตอนมามาบาทเดียว
อเมริกายังหายากอะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันแค่ สองพันห้าร้อย คันใช่ไหมครับหรือเท่าไหร่นะมันมันมี่จำนวนอยู่นะพวกเนี้ย
เอ อ The GTO ที่เป็น The Judge เนี่ย
ที่เป็นจัดประทุนนะครับ
มันมีทั้งหมดเดี๋ยวเอาเป็น GTO ที่เป็น Judge ก่อนนะ
อ่ะฮะ
มีร้อยหกร้อยหกแค่อ้นร้อยหกสิบแปดร้อยสิบแปดคันใช่ป่ะ
ใช่ป่ะที่เป็นปีนี้มีหนึ่งร้อยหกสิบแปดคันแค่นั้นที่เป็นจัดนะ
ใช่ใช่แล้วก็ แต่ว่าที่เป็นเปิดประทุนเนี่ย อันนี้ไม่ไม่รู้เลยแต่น้อย
น้อยกว่าแน่นอนเพราะพวกพวกหลังคาแข็งจะเยอะถูกไหม
น้อยเคยเคยอ่านมามีอยู่แค่หลักไม่เกินยี่สิบ
และนี่หนึ่งในนั้นน่ะ
อืม
โดยเฉพาะสีนี้ สีที่เป็นคือ GTO Judge มันจะมีสามปี มีหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งมันจะมีแค่สามปีเนี่ยฮะ
ครับ แล้วแล้วแต่แต่ละปีจะมีสีของมันอีก
เออ แล้วก็แต่ละปี มันจะเออแต่ละปีมันจะมีสีพิเศษเฉพาะรุ่นอะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
อย่างปีหกเก้าก็จะเป็น Colossal Red เป็นสีนั้น
ครับสีส้มนั้นครับ
อ่าสีนั้นอ่า แล้วปีเจ็ดศูนย์นี่ก็เป็น
เจ็ดศูนย์
Orbit Orange
อ่าฮะ
แล้วก็ปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยจะเป็น Lucent Blue
อ๋อเป็นสีฟ้าฟ้าแบบฟ้าแก้วแก้วอ่า
เออ ใช่ใช่ใช่ เออ
อ๋อนั่นคือเจ็ดหนึ่ง
เออ อ่าแล้วตอนนั้นตอนนั้นนโยบายของทาง จี เอ็ม เขาก็บอกว่า
ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถว่างั้นแหละอ่าฮะ
ต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ เออแล้วตอนนั้นคุณคุณคุณลุงเนาะ เอาเรียกคุณอาดีกว่า
ครับ
<laughs> คุณอาเนี่ย เขาอยากได้เปิดประทุนแล้วก็อยากได้สีนี้ ทางโรงงานเขาไม่ทำให้ ก็ไปไปตื้ออยู่หลายรอบมาก
ไม่ถึงนี่คือหมายถึงตอนจังหวัดดิวที่อเมริกาเลยตั้งแต่ซื้อรถเลย
ใช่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 เขาอยากได้สีนี้แล้วก็เป็นเปิดประทุนแต่ว่ามันเป็นพอเป็นเปิดประทุนปุ๊บหลังคาจะเป็นสีดำ
ฮะ
มันจะดูเป็น two-tone ไง
ครับเขาที่เขาที่นโยบายเขา
ซึ่งนโยบายเขาบอกว่าใช่ใช่ก็เห็นคุณอาบอกว่าไปตื้ออยู่หลายรอบมากจนสุดท้ายเขาทำให้
เนี่ยฮะ
ก็เลยได้มาเป็นเปิดประทุนสีนี้
เมื่อก่อนรถอเมริกันเห็นป่ะเหมือนเขาเอาใจคนซื้อนิดนึงไงว่าแบบว่าเรื่องสั่ง option สมมติแบบบางทีรถมันแบบนี้เราอยากได้เครื่องใหญ่กว่าอะไรเงี้ยบางทีเราสามารถดีลกับเขาได้เมื่อก่อนอะนะ คือแบบมันมีอำนาจต่อรองเยอะกว่าเดี๋ยวนี้ งั้น
อ๋อถ้าพูดถ้าเป็นสีนี้หลังคานี้น่าจะมีคนเดียว
งั้น แทบจะคันเดียวเลยผมว่าที่ไปซื้อมาได้
คุ้นๆว่ามีมีมากกว่าหนึ่งคันนะครับเพราะว่าหลังจากทำหลังจากนี้เขาทำมาแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มีทำออกมาอีก
ที่ไปซื้อได้ อ๋อที่เป็นสีดำแบบนี้
อืม
เป็นอ่าเป็นเป็นเป็น convertible เนี่ยอ่า
เป็นเป็นห้าเนี้ย แต่ก็ สิบนะหลักนะหลักหน่วยหลักหน่วยหลักไม่เกินเนี้ยผม
เออ
แล้วมันมีเลขดูได้ไหมครับว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่
ว่า
เออ หมายถึงว่าคันที่เท่าไหร่มันดูไม่ได้ฮะดูได้แค่ว่าเออเป็นเป็นเดอะจัสปีไหนสีอะไรอะไรอย่างนี้อ่า
number รถประกอบเสร็จที่ไหน อ่า ดูข้อมูลรถมากกว่า
ใช่ใช่
โอ้โห
story เดือดมากคันนี้
แล้วคันนี้คันนี้คือคุณอาก็ทำให้ ให้น้าผม น้าผู้หญิงผมอีกคนนึงเออแล้วข้างหลังข้างหลังตรงเนี้ย
นะ
ตรงป้ายป้ายจัดตรงเนี้ยตรงตัว
ครับครับ
ก็ เขาบอกว่ามีเขียนสลักชื่อแฟนไว้
ตรงนั้นอีกเหรอ
ใช่ใช่เอาคุณทำไม
มาถึงตัวจัดมันก็จะเป็นตัวแบบ
จริงๆเหรอ
ซิ่งอยู่แล้วอ่ะ
ใช่จะเป็นมาแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าพี่อยากให้ story มันไหลต่อครับผมต้อง
ไม่ต้อง ไม่ถึงมึงหรอกยัดถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้เลยคันนี้ต้องอยู่ที่นี่ต้องอยู่แถวบ้านนี้อย่างเดียวเลยไปไหนไม่ได้คันนี้คันนี้เปิดได้ไหม
ก็ได้ครับ
ชวนหน่อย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 ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้เปิดนานนะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเลยอย่างอย่างนั้นสักวันหนึ่งมันต้องลองเปิดแหละ เอาเป็นไฟฟ้าเหรอครับ
ไฟฟ้าครับ
อันหนอ
เชี่ยนึกว่าใช้มือโถ
โอ้โหโคตรล้ำอ่ะ
โคตรเจ๋ง
เย็ดเข้
Central Lock
โอ้ย
แล้วก็เขาจะมีเป็นเขาจะมีเป็น option แบบเปิดกระโปรงหน้าจากในรถอะไรเงี้ยฮะ
รถรถ ขออีกทีนะพี่ปี
แล้วก็มีปุ่มปุ่มเปิดปุ่มเปิดจากในรถเปิดกระโปรงหลัง
อันนี้ปีเจ็ดศูนย์นะ
เจ็ด
โอ้โหมันล้ำแบบล้ำไปเลย ล้ำเลย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเขาที่บ้านเขาบอกนะว่าแบบตอนซื้อแบบซื้อเลยตอนนู้นน่ะ
ยังไงนะ
แพงไหมแบบเนี้ย
ยังไงนะ
คันเนี้ยหมายถึงว่าตอนเขาซื้อจาก ที่อเมริกาตอนเขาสั่งจากศูนย์เลยอ่ะผมอยากรู้แบบ
อ๋อ เท่าไหร่วะ ห้าหกพันเหรียญป่ะ เออห้าหกพันเหรียญ
ห้าหกพันเหรียญยุคนั้นน่ะเนอะยุคเจ็ดศูนย์น่ะ
ยุคนั้นยุคนั้นอืม
บ้าไปเลยคันเนี้ย
ใช่
บ้าไปเลย
museum
อืมมันได้หลายอย่างมากเลยมันได้ story ได้ ได้ราคาได้อะไรแบบโอ้โหสภาพก็สุดๆเลยอ่ะ
มันเป็นรถของเขาเลยแบบ
ผมเคยมีนะมาแต่งประทุนเนี่ยแต่ว่าเวลาเปิด <laughs> ใช้ส่งๆเอา ไม่ใช่แบบนี้โอ้โหนี่เป็นมอเตอร์โคตรเท่เลยอ่ะ
ก็คล้ายๆคันเดิม
คล้ายๆคันนู้นเลยสี่
ใช่เพราะว่า
สี่ศูนย์ศูนย์เหมือนกัน
ทำจากจากจากเอ่อที่ห้อง น่าจะที่เดียวกัน
โอ้โห ลงมาที่กอง
เออดักลงมาที่กองแต่ว่าตอนนี้คือไม่มัน
มันเป็นกองซิ่งแล้ว
เออใช่
ถ้าเป็นกองเดิมมันจะต่อกับคันนี้มันจะต่อกับคันนี้แหละเนี่ยเบ้าเนี่ยมันจะเป็นกองไงเป็นห้องกองเดิม
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อ๋อเครื่องเหมือนกันเออสีเดียวกันเลยเนี่ย
เหมือนกันสีเดียวกัน
สีแต่คันนี้เนี่ยคันนี้คันนี้ฝาเดิมเห็นไหมฝาเดิมมันจะเป็นฝาเหล็ก
มีฝาเดิม
ถ้าคันนู้นมันฝาซิ่ง แต่คล้ายๆกันคล้ายๆพื้นฐานเครื่องเลยรหัสเดียวกันหมด แต่งแต่งคล้ายๆกันถ้ามาผ่านๆก็ดูไม่รู้ฝาฝากองกันแอร์เดิมมัน
ใช่ใช่ แล้วก็นี้หลังเต่าเดิม
อ๋อคอคอยดี
อันนี้อันนี้ header เดิมฝาเดิม
ไม่ไงตัวนั้นเออนะ ไอตัวเนี้ยที่ผมไม่ต่อนะแอร์ตัวล่างสีดำเออ
นะเนี่ย ชุดนี้ด้วย
พวกนี้ทิ้งเหรอครับพี่
ไปขนเลยไหม
อย่ายุ่งไง
เกือบ พี่หารถเก็บของไม่ได้เลยผม
ยักษ์มันแผนสูงอีก แต่มันทำเมืองไทยมันไม่ได้เพราะมันมันสะท้อน
ใช่ ใช่แล้วก็แบบของไทยมันจะแบบชั้นมันจะแบบมันมันมันก็จะเป็นหลายๆชั้นใช่ไหมครับอันนี้คือ
เออ ครับครับ
อ๋อนี่เบิกเหมือนกัน
เออ
ต้องเบิกต้องเบิกไม่งั้นไม่งั้นสมมติว่าถ้าเกิดบ้านเราอะน้ำเงินก็จะเป็นชั้นหนึ่งส้มเป็นชั้นหนึ่งไงนี่มันเป็นชิ้นเดียวเลยไว้สีเดียวสี
อืม อ่า อ่า ราคาก็น่าพอกันนะสำหรับเพชรเบิก
ราคาก็พอกัน อันนี้ผมผมสั่งมาแต่ผมสั่งมาผมให้ที่อู่สีติดอ่ะผมบอกเฮ้ยติดดีๆนะมึงหมื่นหนึ่งนะมึงมันบอกว่ามันวางเลยบอกว่างั้นเพชรงั้นเพชรติดเองเลย
ไม่เอา
ผมต้องเอาสกอตเทปมานั่ง mark จุดแล้วก็ค่อยรูด
อ๋อมันแค่คนละลายเฉยๆมันดูจะ
แต่เหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็สองข้างก็หมื่นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ผมว่าอันนี้หมื่นกว่าเพราะนี่เยอะชิ้นกว่านะ
ครับ
อ๋อ
เยอะชิ้น
หมื่นกว่าบาท
ของคันนู้นมันจะเป็นแค่เส้นเส้นเดียวใช่ป่ะเออแล้วก็มีแค่โลโก้ สามชิ้น อันนี้มีมีต้องมีต้องสี่ชิ้นเนี่ยมาบอลมาเดี๋ยวขอบคุณพี่ๆเขาไม่กวนแล้วโอ้โหหนีไปคนหนึ่งแล้ว
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีไปวนขับกันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
คุยเหรอ
ถูกหรือเปล่า
ก็แล้วแต่นะ
ได้นะความจริงสะพานนิดหน่อยก็ได้นะ
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ขอบคุณพี่เขาไปก่อนนะพี่ขอบคุณมากครับที่มีโอกาสให้พามาดูรถสวยๆโอ้โหประวัติดีมากรถดีประวัติดีจำนวนน้อย
ครับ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  ครับครับครับ
สภาพแบบนี้ไอประวัติแบบนี้ผมว่าไม่มีแล้วบ้านเรา
ถือว่าเป็นบุญเลยพี่
ใช่ที่ได้เห็นนะ
ที่ได้ที่ได้เห็นเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ครับผม
It sound right, boy.
อุ้ยบอก
ทำไมอ่ะ
พี่เพชรนั่งยังพี่เพชรนั่งยัง นั่งยัง โอ้โหคนละเรื่องเลย พี่ลงมานั่งเอาลองนั่งดู
ทำไม
สบายพี่ปล่อยตัวดิ
ไปตัวไป
พี่ปล่อยตัวบาทหนึ่งอันนี้ปะ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งที่เขาซื้อไง
พี่บาทหนึ่งที่อยู่ในรถที่ซื้อป่ะครับไม่ใช่ครับ
ไว้แปะตาไปยัด
มันมีอยู่จริงผมก็เลยแบบโอ้โหแล้วเปิดไม่เปิดช่องใหญ่เดี๋ยวกระจกเป็นรอยอีกโอ้ โอ้ย ไม่เปิดอันใหญ่แล้ว
Oh yeah, let you know, just a man, keep it real, this thing. Put your motherfuck finger on the trigger.